เลือดและน้ำตาฝ่าท่วมดวงใจ สู้ไหวไม่ไหว สู้ไปเดี๋ยวมันก็รู้ ไม่ยอมหนีหน้า กินตาพระยาบ้านกู พี่น้องไทยจงคอยดู เราขอสู้ ให้โลกบูชา พ่อกูชื่อนเรศวร มหาราช เคยเอาเลือดลาพระบาท ประวัติศาสตร์ จารึกไว้ ให้หลานพญาละเว ที่นั้นหากรู้เข้าใน เป็นค่า คนไทยนั้นยามน้ำใจ พ่อกู เลือดและน้ำตาฝ่าท่วมดวงใจ สู้ไหวไม่ไหว สู้ไป เดี๋ยวมันก็รู้ ไม่ยอมหนีหน้า ตาพระยาบ้านกู พี่น้องไทยจงคอยดู เราก็สู้ให้โลก บูชา เพลงนี้ก็มอบแด่คนชื่อเจี๊ยบ ใจไม่เคยย้าย ไม่ว่าเจี๊ยบ สักนิดหนึ่ง เธอ อยู่ไหน เธอรู้ไหมหัวใจฉันเปลี่ยว อยากเห็นหน้าทุก นาที ใจฉันมอบให้เกียรติไปหมดแล้ว โดยไม่มีวี่แวว จะรักใครเท่าเธออย่างนี้ วอนฟ้าจงเป็นสักขี ว่าฉันรักรักเธอล้นปี ไม่มีคำเสกสรร ฮะ บรรยาย ให้ ให้ลมนะ ฝากดาวเดือนบนฟ้า ส่งทาง ดอกสักนิดช่วย ให้แสง แด่คนชื่อเจี๊ยบให้ได้ ว่าตัวฉันขวัญถึง เพลงนี้ เจี๊ยบที่รัก ถึงแม้ฉันอกหัก จะเก็บรักหนึ่งไว้ ตาตึง วอนให้เจี๊ยบคิดถึงเพียงครึ่ง จะเก็บรักไว้ในก้นบึง ในใจฉัน ชั่วนิรันดร ปุยเม็ดเนี่ย แถวนี้ยัง ใส่ปุยไม่พอ สาวยโสธร หัวใจงามงอน คนบ้านไกล ขอมอบหัวใจให้เจ้า มอบความรักใหม่ ในหัวใจของเขา เขา ความเศร้า ลงลำน้ำชี สาวยโสธร หัวใจงามงอนทุ่มเท พี่คนร่อนเร่ บุพเพสร้างสรรค์ความชี มอบความฮักใหม่ ฮักใหม่ ลำชี น้องนี้คงบ่จำ สาวอีสาน ช่างสวยสการ วิไล สาวแห่งเมืองใหม่ คงบ่หลอกชายให้ช้ำ สาวยโสธร บังอ่อนคงบ่ใจดำ รับรักคนใต้ใจช้ำ น้องช่วยดามหัวใจพี่ที สาวยโสธร หัวใจงามงอนอยู่ไหน พี่คนบ้านไกล โปรดมอบหัวใจให้พี่ มอบความรักใหม่ งามล้ำชี จากหนุ่มไทยให้ใครหลงที ร้อยปีพี่คง บ่ลืม สาวอีสาน ฉันสวยสการวิไล สาวแห่งเมืองใหม่ คงบ่หลอกใจให้ช้ำ สาวยโสธร ต้องอ่อนคง บ่ใจดำ รักรักคนใต้ใจช้ำ น้องช่วยดามหัวใจพี่ที สาวยโสธร หัวใจงามงอนมีไหม ที่คนด้านไกล โปรดมอบหัวใจ พี่ มอบความรักใหม่ รักใหม่ งามลำชี จากหนุ่มไทยฮักใครล้นปี ร้อยปีพี่คง บ่ลืม ให้คนบัญชา หัวใจให้ใคร คน เฝ้า รักเฝ้าหลง บุยเม็ดยังก็มัน พอเราก็ยังน้อยเนี่ย บามต้นเล็กๆตามมันใช่ยังไม่รู้
เออไปไหนเนี่ย
ฮะ
ไปตลอดยัง
ไม่รอด
ไหน
เทียมตรงต้นเรียนตรงนี้
เออเราใส่แล้ว
ตามเนี่ยบ้างแรงเลือบุยเลือหน่อย
ก็ใส่ดูแบบใส่โอ้ได้แล้วนี่เอาไปไปเนาะ เรียนแต่ว่า บางนี้ ใส่นี่ก็ยางใส่นี่ก็ยิ้มแน่ ยังไงมันก็ได้แล้วนี่มาติดแถวอ่ะ
สาวอีสาน ช่างสวยสักการวิไล
ก็รากไปถึงแล้ว
สาวแห่งเมืองใหม่ คงบ่หลอกใจให้จำ สาวยโสธร บางอ่อนคง บ่ใจดำ
รากไปถึงมันหมดแล้ว
รับรักคนใต้
หวาน
ใจช้ำ
เลย
น้องช่วยดามหัวใจพี่ที ใส่แล้วแต่มันใส่ลงไปแต่เดียว
ใส่
สาวยโสธร
ก็ไปดีอ่ะ รากไปถึงมันหมด
หัวใจ งานอนอยู่ไหน
อ่า
ที่คน
สวยเยอะ
บ้านไกล
โอ้เยอะในมือ อืมดูว่า อะไรน้องเลยน้อยลงไปเก็บตัวมันอีก
จุมโพไม่มาวันนี้นะที่เก็บทัน
เออตอนเดิน อย่าเอาไปขยี้ตาตามเนี้ยใส่เยอะแดง นั่นไปหมด เปิดตาละอองปุ๋ยมันอยู่ พอถึงเวลาเปิด ตรงไหน
น้องไม่เห็นตอนนั้นไม่ได้ว่านายมัน ตอนเพิ่งเอามาซ่อม
ตรงไหนอีกไม่ที่อันนั้นทางของน้องมาเห็นโตโดขึ้น ต้นนั้นตอนนี้เป็นเหยียบหักมั่งอะไรมั่ง มันอยู่รกรก อ๋อนั่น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 
สาวอีสาน
อืมนั่นนะนั่นแหละ
ช่างสวยสการ
แค่กับโลกมันนี้สามพัน
วิไล สาวแห่งเมืองใหม่
เริ่มปวดเข้าก่อนฟันต้น
คงบ่หลอกใจ ให้ช้ำ สาวยโสธร
นี่ไอ้ถังเอาลงบ้านนะ
อืม
เดี๋ยวล้าง
อ่อนคง บ่ใจดำ รับรักคนใต้ใจช้ำ น้องช่วยดามหัวใจพี่ที
แดดมาร่มเขา
สาวยโสธร หัวใจงามงอนอยู่ไหน
เอาเยอะ
พี่คน
ก้อย
บ้านไกล ขอมอบหัวใจให้เจ้า
กูนี่กี่ก้อยแกใส่กลางบ้านแบบนั้นนะ แกไปว่า
อืมเอาอย่างนี้
เออนั่นมันนั่นไงนี่กี่ก้อยนี่นี่ก็ปุ๋ยกี่ก้อย ปุ๋ยกี่ก้อยก็ปุ๋ยมั้ง
ผมชื่อนี้ก็ผม
เออ
เจ็ดร้อยบาทน่าจะ
อืมกินกุ้งกินโม่กี่ก้อย
หกสี่สอง สี่ สี่พันกว่า
อืมมันเป็นของว่านนะเหม็นนั่นมั้ง
สี่พัน
ที่พุ่นพุงเนาะ
วันนั้นลดเหลือก็น่าจะประมาณนั้น
ถ้าเม็ดสีแดงนี่มันเรียกว่าเป็นที่พุ่น
สี่พันเก้าร้อยหรือว่าอะไรไม่รู้นะ น่าจะหกร้อยกว่าหกร้อยห้า หกร้อยเก้าก็ไม่รู้ แม่ตั้งกั้นมาเกตน้ำมันแทงมาทีหลังให้มันอ้อมไปแบบนั้น
อืม
ค่ะตรงนี้พัน